ตัวพ่อชื่อว่าพ่อนาย อนุญาตให้กลุ่มปัญญาวิมุตติได้ไปเผยแผ่ เอาออกไปเลย ออกให้มันไปกว้างๆ ไปทั่วโลกทั่วจักรวาลเนี่ย เอาออกไปเถอะ พ่อไม่ว่าอะไร คือตัวพ่ออยากจะแชร์ประสบการณ์เนี่ย ที่ได้บรรลุธรรม ได้แจ้งในสัจธรรมของพระพุทธองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย กับพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยว่าปฏิบัติได้ ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร จะเป็นผู้หญิงผู้ชายคนแก่ชราเด็ก คนพิการอะไรทุกอย่าง ปฏิบัติได้หมด เห็นผลได้หมด พระพุทธศาสนาของเราเนี่ย ปฏิบัติเรื่องการถึงมรรคถึงผลเนี่ย ตัวพ่อก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าการเกิดเนี่ย ตัวพ่อก็เป็นคนธรรมดา การรู้แจ้งเนี่ย เป็นคนธรรมดา ไม่ได้เป็นไปเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าอะไร ไม่ได้บวช ไม่ได้อะไร แต่เราก็ปฏิบัติได้ ทำได้ แจ้งได้ นี่แหละ ตัวพ่อก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกท่าน ผู้ที่ได้ชมได้ฟัง ได้รับรู้ ได้มีกำลังใจเพื่อจะได้เอาไปปฏิบัติ เอาไปเรียนรู้ได้ ก่อนอื่นเดี๋ยวพ่ออยากจะพูดว่าก่อนที่พ่อจะได้รู้แจ้งเรื่องการปฏิบัติแล้วถึงมรรคถึงผลนี่เป็นแบบไหน ตัวพ่ออยากจะพูดว่าตัวพ่อไม่ได้มีครูบาอาจารย์ ไม่ได้ไปเรียนจากครูบาอาจารย์ท่านไหน คือทำได้เอง ทำได้อยู่ที่บ้าน ที่วัดที่เราไปทำบุญ ก็เกิดขึ้นมาเอง โดยที่ตัวพ่อเองก็ไม่ได้ตั้งใจเท่าไหร่ แต่นี่แหละตัวพ่อถึงอยากจะเน้นว่า ใครก็ได้ เป็นแบบไหนก็ได้ อยู่ยังไงก็ได้ ป่วยก็ได้ เจ็บก็ได้ เป็นแบบไหนก็ได้ ถ้าสมมติว่าเราน้อม มันน้อมในหลักการที่เราเคารพ เราน้อมในพระพุทธศาสนา เราน้อมในพระรัตนตรัย เนาะ มันเกิดได้ เห็นผลได้ เราก็แจ้ง เราก็ประจักษ์ได้ เป็นมรรคเป็นผลได้นะ มีอยู่วันหนึ่ง ตัวพ่อก็ไปทำบุญอยู่ที่วัด ก็พอดีตัวพ่อก็ไม่ได้ ตั้งใจว่าจะให้มันเกิด หรือว่าตั้งใจว่าจะปฏิบัติให้มันเกิดหรอก แต่มันเป็นเหตุ มีเหตุ มีเหตุก็คือว่าตัวพ่อก็พูดกับตัวเองว่าเราเนี่ย ที่ เราจะฝึกจิตนี่ จะทำแบบ ไหนเนาะ เราจะลองฝึกจิตดู พูดอยู่ในวันนั้นแหละ ในวันนั้นแหละ พูดกับตัวเองในวันนั้น ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ความคิดมันเป็นเหตุ ให้ดวงจิตของเราเนี่ย ให้ดวงจิตดวงใจของเราเนี่ย มันบางทีมันเป็นวิตก เป็นกังวล เป็นอะไร มันเป็นเหตุเพราะความคิด ก็นึกอยู่อย่างนี้แหละ ต่อไปเราจะไม่คิด เราจะไม่ฟุ้งซ่าน เราจะมีสติ เราจะให้ดวงจิตของเราไม่ให้มันเป็นทุกข์ เป็นมัวหมอง ก็นึกอยู่ในใจอย่างนี้ ก็พอดีก็ได้ยิน พระลูกที่เราไปอุปัฏฐาก ท่านก็ไปติ พระองค์นั้นว่าไม่ทำวัตร ไม่ปัด ไม่กวาด ไม่ทำอะไร พอพระลูก ที่อยู่ในวัดที่พ่อไปทำบุญน่ะ พูดจบท่านก็เดินไปเข้ากุฏิ ไอ้เราก็เลยมานึกว่า เอ๊ะ เนี่ยนะ ขนาดว่าพระลูกเป็นพระที่ว่า พ่อคิดว่าเป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติดีผู้หนึ่ง แต่ทำไมต้องส่งดวงจิตไปว่าคนนู้นคนนี้เนาะ ไปเป็นทุกข์เนาะ นี่แหละมันเลยเป็นเหตุให้พ่อได้ พอดีพระลูกเดินไปเข้ากุฏิ ตัวพ่อก็เลยมานั่ง มันจะเป็นลานธรรมอยู่ใต้ต้นไม้ มันจะมืด มันจะครึ้มไปหมด แล้วมองไม่ค่อยทะลุออกไปไหนหรอก พอนั่งปุ๊บ นั่งปุ๊บ มันเหมือนกับว่าตัวเรา เหมือนกับว่าตัวเราไม่มีเนาะ มันมองไม่เห็นตัวเรา แต่มองเห็นดวงจิต มองเห็นดวงจิตตัวเอง มันจะเป็นวงกลม อยู่หน้าเรานั่นแหละ แต่เราก็หลับตานะ ตอนนั้นตัวพ่อก็หลับตา แต่มองเห็นดวงจิต มองเห็นดวงจิตที่ใสสะอาด ใสกระเพื่อม เป็นระยิบระยับเหมือนเพชร เหมือน คือมันสะอาด มัน มันเป็นรัศมียังไงก็ไม่รู้ มันเป็นสะอาดมากๆ สะอาดใสบริสุทธิ์กระเพื่อมเหมือนกับเป็นเพชรนั่นแหละ อะไรอย่างเงี้ย ตัวพ่อก็เลยอุทานอยู่ในกับตัวเอง แม่มึง โอ้ ดวงจิตตัวกูหรือนี่ ตัวพ่อก็เลยว่า ป๊าด ดวงจิตตัวกูหรือนี่ มันทำไมถึงใสสะอาดขนาดนี้ มันใสอย่างนี้ มันสะอาดอย่างนี้ติ นี่เป็นคำที่พ่ออุทานอยู่ในกับตัวเอง ตัวพ่อก็เลย พอเห็นอย่างนั้น ตัวพ่อก็เลย ถ้าสมมุติว่าดวงจิตสะอาดอย่างนี้ ตัวพ่อก็เลยขอตั้งสัจจะ ตัวพ่อก็เลย ไม่รู้ว่ายกมือพนมหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตัวพ่อเลยบอก ต่อไปนี้จะไม่ให้สิ่งมัวหมองเข้ามากระทบดวงจิตให้มัวหมอง ไม่ว่าจะเป็นอะไร ก็ว่าเป็นความคิดนั่นแหละ จะไม่ให้ความคิดมาทำให้มัวหมองดวงจิต ก็พูดแค่นั้น เหมือนกับว่าตัวเองนี่ลอยขึ้นไปอยู่ข้างบนอากาศ มองลงมาบริเวณอำเภอตัวเองนั่นแหละ จะมองเห็นหมดหลังคาบ้านของใครของใครอยู่ตรงไหนตรงไหน รถวิ่งฝักใฝ่ คนเดินตามถนนฝักใฝ่ เดินไปเดินมากันอยู่งั้น รถก็วิ่งกันอยู่อย่างนั้น มองอยู่ข้างบน แล้วทีนี้ อ้าว ตัวพ่อก็เลยว่า อ้าว ก็เลยว่า อ้าว นี่เขาเรียกว่าตาในเหรอ มันเป็นพ่อ ครูบาอาจารย์ท่านเคยพูดว่า เขาเรียกว่าตาในมันจะมองเห็นหมด ก็เลยว่า โอ้ นี่เหรอตาในเขา ตัวพ่อก็เห็นแค่นั้น พอเห็นแค่นั้นก็จบ ปีติ ปีติคือได้เห็นดวงจิตตัวเอง ว่ามันใส มันสะอาด มันบริสุทธิ์ ว่า เอ๊ะ ดวงจิตนี่มันเป็นแบบนี้ มันใส มันเป็นธาตุ มันเป็นธาตุบริสุทธิ์เนาะ แต่ตัวพ่อไม่รู้เรื่องหรอก ตัวพ่อเพียงแต่รู้ว่ามันสะอาด มันบริสุทธิ์ ไม่เข้าใจอย่างอื่น แล้วทีนี้พ่อก็กลับมาบ้าน มานอน ตื่นขึ้นตอนเช้า จะลงไปทำจิตธุระส่วนตัว พอเปิดประตูมาก็ มันเหมือนกับว่าตัวเองนี่ลอย เหมือนกับตัวเองนี่เหาะได้ ลอยไปจะเหยียบ จะลงบันไดไปอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าเราลอยลงไป เข้าไปในทำจิตธุระส่วนตัวไปทำทุกอย่างก็เหมือนกับเราลอยทำนั่นแหละ แต่ความรู้สึกมันไม่เป็นตัวเป็นตน ตื่นตี 4 ว่างั้นเถอะ จะตื่นประจำ ก็เลยว่าจะมาวิ่งเหยาะๆ พอเดินมาถึงหน้าบ้าน มันจะมีต้นมะรุมใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ก็มายืนอยู่ตรงต้นมะรุมใหญ่ ทีนี้ก็เกิดปฏิกิริยา มันจะพุ่ง มันระเบิด ร่างกายของตัวพ่อมันจะระเบิด ระเบิดออกไปเลย ระเบิด เป็นแสงสว่างไปทั่วเลยแหละ ระเบิดแบบเหมือนกับมีเสียงเปี้ยป้า เปี้ยป้า เปี้ยป้า เหมือน อยู่ในตัว อยู่ในธาตุขันธ์เนี่ย มันจะ ตัวพ่อเลยว่า อ้าว ตัวพ่อก็เลยมองขึ้นไป พอคือการระเบิดมันจะพุ่งขึ้นไปข้างบน มันจะพุ่งขึ้นไป พุ่งขึ้นไปสว่าง ตัวพ่อก็เลยแหงนมองขึ้นไปก็ไปเห็น ไปมองเห็นอันดับแรกคือไปมองเห็นพระพุทธองค์ มองเห็นพระพุทธเจ้าท่านนั่งอยู่ใต้ต้นโพธิ์ที่ท่านมีแสงเปล่งปลั่งอะไรของท่านนั่นแหละ พอเรามองเห็นแค่นั้นเราก็ร้องไห้ ร้องไห้แล้วก็กราบ กราบอยู่กับพื้นหน้าบ้านตัวเอง กราบแล้วกราบอีก กราบทั้งร้องไห้ ร้องเสียงดังมากๆ <laughs> ร้องเสียงดังมากเลย <laughs> ไม่ได้สนว่าจะเป็นเกิดอะไร พอมองเห็นพระพุทธองค์แล้วร้องไห้กราบ กราบ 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 ไม่รู้ว่ากราบกี่ครั้ง ไม่รู้แต่กราบอย่างเดียว กราบ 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 แล้วทีนี้พอเงยหน้าขึ้นมา พอลุกขึ้นมา จะมองออกไปข้างนอก จะมองเห็นหมด มองเห็นภูเขา มองเห็นแม่น้ำ มองเห็นสรรพสัตว์ทุกอย่าง ตัวพ่อก็เลยว่า เอ๊ะ ไอ้นี่มันเป็นป่าหิมพานต์ หรือว่าเป็นอะไรเนาะ เขาอะไรที่คนที่โบราณโบราณ เขาพระสุเมรุหรือว่าอันนี้อะไรนะ ตัวพ่อก็นึกๆ ไป แล้วมาเห็นอีก เห็นการเกิด การแก่ การเจ็บ และการตาย มองเห็นแล้วก็ร้องออกมาเลย โอ้ย ร้องออกมากับตัวเองว่า โอ้ย กูตาย ตายเดี๋ยวนี้ก็ได้ ตายเดี๋ยวนี้ก็ได้ ให้ตายเถอะ ตายเดี๋ยวเนี้ย ตายถั่ว ตายถั่ว บอกตัวเองให้ตัวเองตาย มันละแล้ว มันรู้แล้ว มันเห็นแล้ว คือตายเดี๋ยวนี้ก็ได้ ไม่ ตายไปเถอะ ไม่ได้ห่วง ไม่ได้คิด ไม่วิตก ไม่กังวล ก็บอกได้เลย เพราะว่ามันเห็นหมด เห็นทุกอย่าง เห็นการเกิด การดับ การแก่ เห็นทุกอย่างแล้ว กับตัวเราลอยขึ้นไปอยู่บนอากาศอีกเด้ทีเนี้ย มองลงมาบนพื้น มองไม่เห็นอะไรสักอย่าง มองไปทางไหนก็ไม่เห็น มันจะว่างไปหมด มันไม่มีอะไรตัวเนี่ย มันไม่มีอะไร มันว่างเปล่าตัวเนี่ย มันไม่มีอะไรสักอย่างเราเนี่ย เราจะมองไปทางไหนก็เป็นว่าง ไม่มีอะไร ตัวพ่อเลย โอ้ มันว่างเปล่า มันว่างเหมือนในจักรวาล มันว่าง มันไม่มีอะไรเลย ตัวพ่อก็เลยอยากจะร้องตะโกนออกไปเลย อยากจะร้องว่า โอ้ย สัจธรรมของพระพุทธองค์ ของพระพุทธศาสนา อยากจะร้องออกไปว่ามาเด้อ มันเป็นภาษาอีสานที่พ่อจะ <laughs> บอก มาเด้อ พากันมาเบิ่ง พากันเข้ามาเฮ็ด มาปฏิบัติเด้อ มาอันนั้นก็มาน้อมกับพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเฮ็ดได้อีหลี ปฏิบัติได้อีหลี ปฏิบัติได้จริง เห็นผลจริง ไม่ว่าจะเป็นกี่กัปกี่กัลป์ กี่ปี กี่ชาติ เวลาไหนเวลาใดก็ทำได้หมด เห็นผลได้หมด ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร ท่านจะเป็นใครก็ได้ อกาลิโก ปฏิบัติได้จริง เห็นผลจริง ไม่จำกัดกาล ธรรมะพระพุทธองค์นี้ที่ท่านบอก มันเป็นจริงแบบนี้ ตัวพ่อก็เลยอยากจะตะโกนบอกไปทั่วจักรวาล ไม่ได้บอกเฉพาะโลก อยากบอกไปทั่วจักรวาล ให้มารับรู้ ให้มาดู ให้มาเห็น ให้มาน้อม ให้มาปฏิบัติ เนี่ย สิ่งที่พ่อได้รู้เนี่ย พ่อเป็นคนธรรมดา ไม่มีอะไร ไม่ได้ใฝ่อะไร ไม่ต้องการอะไร แต่ก็ได้รับได้รู้ได้เห็นสิ่งวิเศษ ตัวพ่อเรียกว่าเป็นสิ่งวิเศษ ซึ่งไม่มีอะไรในจักรวาลมาเปรียบมาเทียบได้ เนี่ย นั่นแหละ ตัวพ่อก็เลยอยากจะให้ทุกๆ ท่านเนาะ ที่ได้ฟัง ไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็ได้ เมื่อได้ฟังเนี่ย ขอให้เกิดพลังกำลังใจ ถ้าสมมติว่าเราเป็นผู้น้อมอยู่แล้ว ก็ขอให้ท่านน่ะได้ถึง ได้รู้ ได้เห็นไวๆ ในสิ่งดี สิ่งประเสริฐ ไม่มีอะไรในจักรวาลเนี่ย มาเทียบได้ ขอให้ทุกๆ ท่านที่เข้ามาฟังมาดูในกลุ่มปัญญาวิมุตติ ในพ้นทุกข์ได้เพราะรู้เนี่ย มันจะมีหลายๆ หลายๆ ท่านนั่นแหละ ที่ท่านผู้รู้ นั่นแหละ พระอาจารย์ของเรานั่นแหละ เป็นประธาน <laughs> เป็นผู้ให้การตื่นรู้นั่นแหละ อยู่นั่นแหละ ท่านจะเลือกฟังแบบไหนก็พิจารณาเอา ให้เกิดปัญญา มันจะเกิดเองหรอก ถ้าเราน้อมเนี่ยมันจะเกิด ก็เหมือนกับเราหิวข้าวนั่นแหละ <laughs> ถ้าเรา